คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวคุณลุงสายฟ้านะครับหรือว่าคุณลุงอัศวินซีรอนนะครับ ส่วน skill ของคุณลุงนะครับความเสียหายหนึ่งครั้งนะครับ เก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มพลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่คุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับเป็นเวลา แปด วินาทีนะแล้วก็เพิ่มอัตรา critical นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่คุกกี้ที่มีพลังอัตรา critical สูงสุดนะครับนาน แปด วินาทีนะเมื่อโทสะอัศวินนะครับซ้อนทับกันหนึ่งครั้งนะครับพลังโจมตีนะ อืมเหมือนว่าให้คุณลุงโจมตีก่อนนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้แก่คุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้คุกกี้ที่มีอัตราคีสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนการใช้ผมว่าน่าจะใช้ยากหน่อยนะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งกันนะครับท็อปปิ้งนี่ผมเอาท็อปปิ้งของคุณป้ามาใส่นะครับ เน้นลดความเสียหายเยอะๆเลยนะครับเน้นถึกไว้ก่อนนะลดความเสียหายก็ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ cool time นิดๆหน่อยๆครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวไปดูการ พี วี พี กันนะครับ
Two thousand years later.
เดี๋ยวผมลองเอามา combo กับอ่าคุณลุงกับเอเคลดูนะครับแล้วก็มีนางฟ้าทะเลเพียวแล้วก็ราชินีน้ำแข็งนะลองเอามา combo ดูนะครับ ดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะ ทีมฝ่ายตรงข้ามนี้ก็น่าจะอึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูการ พี วี พี กันนะครับ
용과 맞서 싸웠던 위대한 옛 쿠키들이 생각나는 순간이야.
เปิดด้วยเอเคลครับนางฟ้าทะเล โดน stun เลยคุณลุงครับราชินีน้ำแข็งแล้วก็เปียววานิลาครับ เหมือนว่าคุณลุงนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้นางฟ้านะครับแล้วก็ราชินีน้ำแข็งนะเมื่อกี้ buff ราชินีน้ำแข็งของผมปิวแล้วไปครับคุณลุงตีไปสวยครับ แล้วก็จะเปลี่ยน buff นะครับมา buff เอเคเลยครับโอ้โห ฝ่ายเขาอย่างอึดเลยเพื่อนๆ <laughs> ของผมเหลือสามตัวแล้วนะครับ คุณลุงตีไปสวยครับผ่าไปเออนั่นแหละ ค่อนข้างใช้ยากหน่อยนะครับสำหรับคุณลุงนะ ได้มาแค่หนึ่งแต้มเอง ได้น้อยมาก นี่ครับ damage นะโอ้โห damage ก็พอๆเลยนะครับเนี่ย
Three hours later.
ทีมที่เจอต่อไปเป็นทีมจิ้งจอกนะถ้าเราเจอทีมแบบนี้นะครับให้เปลี่ยนตำแหน่งคุกกี้เลยนะผมเอาราชินีน้ำแข็งออกนะครับแล้วก็เอาเครปสตรอเบอรี่มาแทนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตำแหน่งให้ดูนะครับ นี่ครับเอาเครปมาใส่แทนนะครับ นี่ครับมาเป็นตัวแท้งแนวหน้านะครับเดี๋ยวมาดูการป้องกันนะครับว่าจะป้องกันได้หรือเปล่านะ ฝ่ายเขาเปิดก่อนครับผมก็เปิดด้วยเครปครับ นี่ครับ นี่ครับถ้ามันมีเครปนี่ฝั่งผมคือตายเลยนะครับเหลือสามตัวครับมาดูกันครับว่าคุณลุงจะไหวหรือเปล่านะ ผ่าไปสวยครับ เพียวยิวเออนางฟ้าทะเล สวย ฝั่งเขาก็แรงนะเนี่ยโอ้โหคุณลุงตีไวมากโอ้โห ดูดิเพื่อนๆดูดิ <laughs> ตีโคตรไวเลยเหมือนว่าจะได้บัฟของตัวเองด้วยนะครับเมื่อกี้ ได้มาห้าถ้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเอาคุณลุงมาลง พี วี พี นะ ถือว่าค่อนข้างใช้การได้ยากอยู่นะครับ
A few minutes later.
คลิปนะครับเดี๋ยวมาดูการจัดท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับส่วนคุณลุงนี่ก็ผมก็บอกแล้วนะครับให้ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเลยนะเดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันดีกว่านะครับ
오래 된 유물 사이에 둘러싸 여 있으 면
เอเค ครับให้ใส่เป็นโจมตีสามครับ cool time สองนะ
마음이 편안해집 니다.
ออฟรองนะครับก็เน้นไปทางโจมตีนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ cool time สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับนางฟ้าทะเลนะ นางฟ้าทะเลของผมนะครับจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ
평온 한 수 면 아래 흐 르는 물결.
ส่วนออฟรองก็เหมือนเดิมครับจะเน้นไปทางลดความเสียหายครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ cool time นิดหน่อยๆนะ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ราชีน้ำแข็งครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ
몸이 데일 것 같은 추위 를 느껴 보았느냐?
ออฟรองก็เน้นลดความเสียหายครับ ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวสุดท้ายครับ เพียวครับ
상처 입은 곳은 제 가 치료해 드릴게요.
ให้ใส่เป็น cool time สามครับลดความเสียหายสองนะรองก็เน้น cool time ไปประมาณ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ลดความเสียหาย สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมบัติที่ใช้จะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเครปนะครับที่แก้ทางทีมจิ้งจอกนะก็ใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟรองนะครับ cool time ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะแล้วก็ติดลดความเสียหายนิดหน่อยๆด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ